สบายดีพี่น้องป้องปายทุกคนเนาะพบกับช่อง bao kham พาเที่ยวจาโน่เส้นเก่าเส้นเคยพี่น้อง คลิปนี้เนาะบ่าวคำพาพี่น้องเดินทางไปสู่ห้านอาหารดังของ vietnam เนาะอยู่ที่ฮานอย ไปเบิ่งนำกันว่าห้านอาหารดังที่ President โอบามามากินนี่เป็นจังไดนะพี่น้อง ติดตามนำกันเนาะ ว่าเป็นอย่างบารักโอบามาคือมากินห้านนี้ ในตอนที่มาเยือน vietnam นะพี่น้อง ไปเดินทางต่อนำกันเนาะ Tám giờ, tám giờ. ถามเซอร์อืม เพิ่นว่า แปดโมงเปิดนะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาเดี๋ยวไปเลาะกินกาแฟกันเลยจึงมากินเนาะ ติดตามน้องกันพี่น้องมาพี่น้องเนาะสุดท้ายเพิ่นก็เปิดแล้วห้านนะ บ่แม่นง่าย <laughs> สุดสิได้กินห้านเลยเนาะ อืม เจ้าเอง ก็ไหนก็ไหน โอบามาเซ็ตนะ อ่ะ เข้าไปนั่งกินด้านในพี่น้องเนาะ เปลี่ยนใจไหนไปเบิ่งน้ำกัน ถึงให้
Tầng hai là chưa mở anh ạ.
อ๋อ
Mình muốn nên tham quan này.
เมนูเมนู Một tí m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 ột tí. Cố gắng. Anh đi chụp em một tí anh đi xuống. อ่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่ง บรรยา บรรยากาศอ่า ห้างชั้นสองเนาะว่าเป็นจังได คุณว่าโอบามานี่มา มานั่งอยู่เทิงชั้นดิโอบามาจ้ะถึงบ้านแล้ว ชั้นสองนะพี่น้อง มาเบิ่งว่าเป็นอย่างโอบามาขึ้นมากินอยู่พี่ นี่ อ้าว คือมอดไฟแท้บัดนี้ เพิ่นว่าโต๊ะนี้แม่นโอบามามากินพี่น้องเนาะโต๊ะที่บ่าวคำถ่ายให้เบิ่งเนี่ยเนาะ ได้รับรางวัล มิชลินเนาะปีสองพันยี่สิบสามนะพี่น้อง เดี๋ยวโอบามามานั่งกินซื่อเนาะ คักหลายซั่นเด้ <laughs> แล้วก็ยกโป้ใหญ่พี่น้อง โต๊ะเบอร์ห้าสิบเจ็ดนะพี่น้องเนาะ ห้าสิบห้า ห้าสิบเจ็ดกับบ่แม่นนี่ห้าสิบหก อันนี้เป็นโต๊ะโอบามาเนาะบ่มีนัมเบอร์พี่น้อง เอ่อมานั่งกินอยู่นี่ ว่าซ่านเนาะ เอาไปชิมกันจะเป็นจังได ติดตามนำกันพี่น้อง <laughs> ตั้งใจพามาเบิ่งเนาะหากก็เปิดห้างเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย เฮ้ย ตอนนี้ก็มาฮอดเลยพี่น้องเนาะอ่า มาฮอดเรียบร้อย เดี๋ยว สากโทรศัพท์กันพี่น้อง โทรศัพท์ไฟก็สิเบิดแล้วเนาะ สุดสิได้กินนี่บ่เป็นง่ายเด้อนี่ ต้องลีลาเลยจักหน่อย
아, 근데 장난이 되게 센스 있더라고요. 그래서 갖다 준 거야.
สากไฟก่อนพี่น้องเลย
어, 마사지. 어, 다른 손님 있었다고 그러면서. 또 아니 아니 그냥 뭐 아니 다 뭐 하려고 내가 올라가라는 거야.
มาชิมกันพี่น้อง มาชิมกันมันจะเป็นยังไง เซตเมนูจะเป็น แสนซาวนะพี่น้องเนาะจะมี ข้าวปุ้นบุญจ๋าจะมี อ่ายอดจืนเนาะอืมประมาณนี้ เดี๋ยวเบิ่งกันว่าจะเป็นจังไดพี่น้องติดตามกัน ชิมนำกันเนาะแซ่บบ่ เดี๋ยวว่าบางครั้งบ่เอาเบียร์ซื่อเนาะเบียร์บ่ได้เอาเอาเป๊ปซี่
아니 그러니까 이거 자기 자기 이거 오드락 이런 거 다 좋아하는 거야. 오면서 알았어 내가. 모르 내 몸 뭐
ชิมนำกันพี่น้อง เป็นอย่างโอบามาขึ้นมากินนะ
근데 어릴 때 그런 거 진짜
<laughs> เบิ่งนำกัน
아, 이게 완전 맞아.
ต้องเป็นจังซี่เนาะการวาง ต้องวางจังซี่
그러니까 정해준 그 약간 형이 아저씨인데 디테일하게 막 그런데
เดี๋ยวชิมน้ำก่อนพี่น้องอืมชิมน้ำก่อน
내가 그
จะแซ่บอยู่เลย
원해. 그러니까 건강에 엄청 좋다. 당분이 없어. 자체에 당분이.
อืม มีหมูสามชั้นนะพี่น้องอืม หมูสามชั้น
그래서 결론 뭐냐면 달달한데
แล้วก็ชิ้นหมูนะพี่น้อง
건강 유지되면서
ชิ้นหมูตอนบักฮุงตอนบักฮุงดอง
형이 말씀
แล้วก็ผักโลหนึ่งเนาะผักเนี่ยเต็มเลย
천연 영양소 있잖아. 그것을 과일 먹어. 아니
คือยอจืด
Sorry, I didn't interrupt. We've already done half the things at least. The boat, the lake, and coffee.
มีกุ้งพร้อมพี่น้อง ยอจืดมีกุ้งพร้อม
Three hours left.
อืม
Three hours to check the hotel. Do that now.
โอเคเลยพี่น้อง
I I feel like
아, 저기 이거 나 계속 홍보를 한 거야. 어, 형, 그러니까 다른 거 못 먹게 하는 아주 매니아야. 형, 집에 사는데 근데 해결 안 된다고. 근데 너무 그래서 안 먹었는데 많이 먹으면
กระเทียมก่อนเนาะ
싼 것도 아니야, 레몬. 어, 나 그때 몇 박스 샀다고.
เผ็ด
근데 형한테 먹으라고 건강에 좋대. 그냥 그냥 먹어도. 집에서 엄청 먹어요.
สาวบัดนี้นะ มาเด้อพี่น้องเด้อชิมน้ำกันเด้อ
I didn't see that.
어,
Your attention to detail.
나도 잘 아는데 잘
You you noticed it.
충돌이 있어가지고
You can't see it.
빨라도 빨랐는데 그 다음날 머리가 엄청 아파.
You, uh,
แซ่บเลยพี่น้อง แบบซีนนี่แน่นๆเลยนะ
Oh. Okay. Spider web.
Spider web.
Ah. That was
ผักโลหนึ่งขอบคุณ ยอจืด แซ่บ
Is that
난 깻잎 해장국 좋아해.
Got like a big walk to get there.
아니, 조금만 맛.
I didn't need that coffee. I was
내가 말하는 게 뭔 일이야?
The rice. Um, sticky rice thing.
Oh yeah. That's right. When the one guy I had that. Yeah.
예전에
So good.
지금 서울 전문점을 식초를 먹다가 식초를 그 소주를
แ
물만 좋아하고
Oh.
물만 좋아.
They
식초는
that's like all they have
그치?
They're like
แซ่บเลยพี่น้องกินง่าย โอเคเลย
To the uh, refresh now.
Yeah. I think
저는 커피를 개인적으로는
ฝรั่งงง
달달한 걸 좋아해요.
Similar like that, yeah.
그냥 건강을 위해서 아이스 라떼 먹는데 어느 게 더 좋아?
Can you not do it off the table?
나는 이제 살면서 너 이거 한 가지만 먹어도
And then like I sometimes take
아, 내가 이렇게 그 맛을 모르는 게 아니라 나도 한때 좋아했었어. 근데 다시 돌아오는 느낌이 있어. 한때 너무 좋아요. 약간 그런 느낌이 있어. 그러니까 형이 말씀하신 한때 좋아하는 적이 있어. 아, 이 맛으로 사람들이 먹는구나. 근데 그게 거의 한 삼 개월인가 근데 달달한 거 건강 때문에 먹지.
ผู้ใดได้มาแนะนำลองชิมได้
먹어야 돼. 약간 이런
ราคาก็
근데 형 만나고 나면 먹어야지 먹는데
บ่แพงหลายกลาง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 
근데 그런 거 사면
หกสิบพันอันนี้อันนี้หกสิบอันนี้สามสิบห้า
그거 오케이. 이게 하다 저기 아까운 거지. 이거 내가 아니 아니 간다에 대해서. 그러니까 우리가 이제 지금 요즘 잘 안 먹지만
ถึงเก้าสิบห้านะพี่
나도 커피를 잘 근데 내 얘기가 근데 내 얘기는 우리가 뭐 회사 가서 스타벅스
ใส่ไม่ถูกเนี่ยบ่ทันการแล้วเนาะใส่ไม่มือเอาซะ
스타벅스 회사 거 있어. 그거 내가 원두 가격이 오만 원 얼마 주고 그러면 그게 한 잔당 백 원도 안 돼. 아니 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 한 봉지 그게 얼마나
You got like rice
형, 형
No, no, your face, your eyes, your eyes turn around and then your back
그 백 원인데 그 스타벅스 자체가 백 원인데 근데 다른 거는 훨씬 싸다고 해요. 백 원도 안 한다고.
That's just it. I was like, <laughs> like
There's noise and there's like big
<laughs>
So I was
อืมลงบนเลยจะยากโพดแยกกับบ่แยกเลย
아, 나는 다시 가면 나 이거
And then I calm myself down.
그냥 자주.
Out of it. So I notch it and someone else like wants it.
내가 한 번도 좋았던 후배들 둘 다 이제 한 번 왔어. 아, 한 명은 저기 영원히 소개했어. 기억나죠? 그때도 결혼 안 했는데 여자친구. 결혼을 한 여자친구. 아무튼 그런데
หอมเหือดเลยพี่น้อง อืมผักหอมเหือด
영원이로 만났을 때
You like to go and
연상이잖아. 첫 번째 동기생이고 이제 내가 외모도 그런데 걔랑 이제 걔 동기생 있거든요. 그래가지고 홍대에 내가 이제 밥을 한번 사줬어. 걔 있던 데였어. 근데 그때가 코로나 때였어. 그래가지고 입사를 얘네가 실제로도 칠십 명이면은 열 명이 떨어졌어. 성대도 떨어졌어. 그때 완전 최악의 그래가지고 막 현실적으로 얘기했지. 너네 진짜 떨어지면
What's that?
정신 바짝 차리고 준비해야 된다. 그래서 이제 돈가스를 사줬어.
Are you gonna take
근데 이제 걔가 미안하다고 자기네가 그러니까 둘이서 커피를 사주겠대. 되게 비싼 커피인데 그래가지고 뭐 홍대 근처에 가지고 한 잔에 만 원이야 커피가. 그때 당시에? 어, 비싸더라고. 그래서 설명해주고 사장님 여기는 이거 뭐 이거는 뭐 에티오피아 이거는 십만 원 만 원이라고. 아, 야, 딱 먹으면 형이 말하는 내가 백 원짜리 먹는 그런 커피가
ผักพี่น้องเลย กินอย่างเดียวเนาะ
비싼 커피만 먹어.
กินอ้อมวงก็จะว่า
이거 다 먹어야 돼. 어, 저, 저, 왜? 왜? 본 돈이 아니라서. 진짜. 저는 너무 맛있게 먹었어.
อันนี้ออกออกมันมันหน่อยหนึ่งพี่น้อง
이 새끼들은
แต่ก็ถือว่าโอเค
먹어봤으면 완전 언젠가 언제 먹으러 올지 모르니까 항상 그런 걸 느껴.
그런 게 있거든요. 그런 게
아니, 뭐, 이렇게 많이 먹잖아요.
그러니까
근데 국수 하나 반을 먹은 거야?
나 국수 내 거 하나 다 먹은 거야.
그러니까
나 너무 맛있는데.
나 집에 안 먹어.
나 안 먹어? 나 너무
아, 저 점심 못, 아, 먹은 거예요, 다. 그냥 그런 특별하게
มาพี่น้อง มาพี่น้องเนาะ <laughs> กินแล้วก็ฮอดยามเมื่อแล้วเนาะ นี่เด้โอบามาเพิ่น อ่า มานั่งกิน
혼자 왜
รูปนี้ก็ค่อนค่อนข้างแจ้งนิดนึงนะพี่น้อง ก็จะมีสิ่งที่บ่าวคำกินเนาะแล้วก็บุญจา อ่า นี่เป็นรูปเจ้าของห้านกับเพิ่นเนาะ
아, 저는, 아니, 저는 안 먹을래. 그럼 가서 먹어요.
เจ้าของห้านกับเพิ่น อ่ะเดี๋ยวจ่ายเงินกันเนาะ เบิดประมาณเท่าไหร่ โต๊ะนี้มีหลายแห่งพี่น้องเนาะมีสามซีซั่น ถือว่าราคาก็โอเคนะพี่น้อง มาลองชิมได้ ใครจะกินอาหารเวียดนามก็อ่า ประมาณนี้ หนึ่งแสนสิบสามพันนะพี่น้อง อ่าสามสิบห้าหกสิบ แล้วก็เป๊ปซี่สิบห้าเนาะน้ำก้อนสามพัน อ่ะเดี๋ยวเดินทางต่อนะพี่น้อง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบใจที่พี่น้องเข้ามารับชมเนาะ เอ้าเดินทางต่อ พอกัน